หวานฉ่ำรับวาเลนไทน์แอฟ ทักษอรโพสต์คลิปนี้คนโสดตายเรียบ ทำเอาฮือฮาหวานฉ่ำรับวาเลนไทน์สุดๆเลยล่ะค่ะ เมื่อแอฟ ทักษอรนั้นได้ออกมาโพสต์ภาพและคลิปลงในอินสตาแกรมฉลองตอนจบของซีรีส์เรื่องหารักด้วยใจเธอ ที่เล่นประกบคู่กับนนกุล แต่ดูเหมือนว่าโพสต์นี้จะเต็มไปด้วยความน่ารัก เพราะว่าแม่แอฟนั้นได้โพสต์คลิปถ่ายพรีเวดดิ้งคู่กับนนกุลให้ได้เห็นด้วยล่ะค่ะ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ฉันจะไม่ปล่อยนายไปอีกแล้ว พี่หยินกล่าว ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดค่ะ หวานบ้างขมบ้าง หวังว่าจะสร้างความสุขให้ทุกคนนะคะ แอฟแฮปปี้สนุกกับกองนี้มากค่ะ มีเรื่องให้ยิ้มหัวเราะทุกคิว การถ่ายทำ ได้เรียนรู้จังหวะการแสดงใหม่ๆ ต้องขอขอบคุณพี่เขต พี่เพชร ผู้กำกับ ครูปราง นนท์ พี่ก้อง นักแสดงร่วมและทีมงานทุกท่านค่ะ วาเลนไทน์นี้ขอให้หารักของคุณให้เจอเหมือนหยินกับเชนนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าวันนี้แอฟ ทักษอรกับนนกุลเนี่ยเขาจะมีนัดเดทวาเลนไทน์ที่ไหน ยังไงรอติดตามชมนะคะ